มาเพื่อนๆนะบ่อเหมาวันนี้นะครับปลาไม่ยอม กินเหยื่อนะ ก็นักกีฬาไม่เยอะนะวันนี้ผมก็เลยจะลองมาหยอดหลุมด้วยนะเทคนิคหยอดหลุมนะครับก็ ผมใช้เป็นคันระยะสามหกนะ ก็ตัวทุ่นใช้เป็นทุ่นเบอร์สองงานเก้าข้อสีของเหนือเมฆฟิชชิ่งนะครับตั้งตกแบบไม้ตายนะเป็นตะกั่วหนักไปเลยนะครับเพื่อนๆนะ ชิ่งหน้านะครับไม่ต้องยาวมากนะสัก หกเจ็ดเซนนะครับนะตะขอใช้เบอร์หนึ่งนะ ก็วันนี้เหยื่อผมจะใช้เป็นไส้เดือนนะเพื่อนนะ ก็ลองหาหยอดหลุมดูนะครับนะก็จะตั้งทุ่นไว้นะครับถ้าเรา ตกระยะขอบบ่อนะตั้งทุ่นไว้ประมาณเจ็ดนะแล้วก็ค่อยๆยกเดินนะครับยกเดินนะถ้ามันมีหลุมเนี่ยตัวทุ่นมันก็จะจมลงนะครับนะเพราะว่าหลุมส่วนใหญ่มันจะเป็นลักษณะแอ่งกระทะนะปลานิลมักจะทำหลุมไว้นะครับนะแถวแถวขอบบ่อนะพอดีนักกีฬาตรงจุดนี้นะครับไม่มีนะก็ เดี๋ยวลองหยอดหลุมดูวันนี้นักกีฬาเป็นเปิดซ้ำนะครับนะ หมายนี้ก็เปิดซ้ำมาเป็นรอบที่สามแล้วนะครับปลากลางบ่อไม่กินเลยนะ เดี๋ยวลองมาเดินอ่าเดี๋ยวลองมาเดินอ่าหยอดหลุมดูนะ นี่ครับวิธีหยอดก็ง่ายๆครับผมจะใช้เหยื่อเป็นไส้เดือนนะใครจะใช้เป็นกุ้งฝอยก็ได้นะครับไส้เดือนก็ได้นะ วันนี้มีไส้เดือนนะครับพอดีพี่เขา เอามาเยอะนะเราก็ขอมาลองดูนะครับนะ ลองดูนะครับโดยเทคนิคหยอดหลุมนะครับ ปลานิลส่วนใหญ่ก็จะทำหลุมนะถ้ายิ่งเป็นบ่อเก่าๆนะบ่อนี้ไม่เคย เปิด แหเปิดทอดแหเปิดอะไรนะก็จะมีหลุมอยู่นะครับปลานิลนะ เดี๋ยวลองมาดูกันว่าจะได้ตัวหรือเปล่านะเพื่อนนะ เกี่ยวไส้เดือนครับ รอบสองรอบพอนะครับนะ ลักษณะแบบนี้นะลุยกันเลย ครอบครอบนี่แหละ เทคนิคการหยอดนะครับก็ เราจะหาระดับน้ำก่อนนะ ไว้ที่ประมาณเจ็ดข้อสีนะตัวนี้ทุ่นนอนนะครับไม่ได้นะ เจ็ดข้อสีให้มันอยู่ประมาณเจ็ดแปดข้อสีนะประมาณนี้ฮะให้ตั้งทุ่นสูงๆไว้นะ ชุดตะกั่วก็เป็นตะกั่วหนักไปเลยนะ ตะกั่วหนักนะครับเพื่อให้เป็นงานลักษณะงานไม่ตายนะ เราก็จะยกเหยื่อนะครับยกทุ่นนะเดินเดินเดินนะครับเพื่อ หาหลุมนะครับ ให้ระนาบกับขอบบ่อเลยนะ ทุ่นทุ่นตั้งแบบนี้ก็นะยกเดินแบบนี้เลยครับ ยกเดินเลยนะถ้ามันมีหลุมนะครับตัวทุ่นมันจะจมนะ ทุ่นจะจมนะ ถ้ามันมีหลุมทุ่นก็จะจมนะครับนะ หาระดับไปเรื่อยๆครับ เวลาเดินหลุมก็จะเจอ เจอหญ้าเจออะไรอยู่นะ เอาออกได้ก็เอาออกครับว่าเราจะเดินแถวนี้อยู่แล้วนะ อาจจะมีหญ้ามีอะไรบ้างนะก็ไม่ต้องตกใจ พอหญ้าขึ้นเราก็ ถือว่าโล่งแล้วนะสนามเราโล่งแล้วก็เดินต่อไป ถ้ามันมีตัวนะครับทุ่นมันจะมีอาการทันทีเลยนะ ทุ่นจะมีอาการดิ้นๆนะหรือว่าลากจมลากเอียงนะวัดสวนได้เลยนะ การหลักๆนะครับนะ ทำ นี้ เจอครับมีตัวแล้วครับ มีตัวแล้วครับ เรียบร้อยครับเพื่อนๆนะ มีตัวนี่เรียบร้อยเลยครับปลานิลนะ ตัวไม่ใหญ่นะเพื่อนนะ อ่ามาหนึ่งแต้มครับมาหนึ่งแต้มนะ ตัวนี้ก็แต้มที่สองครับหยอดหลุมนะ
เทคนิคนี้นะครับคงเป็นประโยชน์กับนักตกปลาหน้าใหม่ๆไม่มากก็น้อยนะครับสำหรับเทคนิคหยอดหลุมนะครับกับบ่อเหมาวันนะครับกรณีเปิดซ้ำนะครับนะหาตัวปลาริมขอบบ่อ
มันครับมัน หยอดหลุม อ่า